เอาละครับ สวัสดีสวีดัตนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terra Classic Sea นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสรุปดราม่าระดับโลกกันเลยนะครับสำหรับค่าย PlayPark อีกแล้วนะครับ ก็มันมีปัญหาเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวไปยังไงนะไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมราคาถูกนะครับ ใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูกต้อง Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Undecember นะครับ Apocalypse นะครับ หรือว่าจะเป็นนิกะนะครับ หรือว่าจะเป็น Ragnarok Tactics ทู นะครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการได้เลยนะครับ Stella Gold Plus นะจ๊ะ อ่ะนะครับ ในส่วนของปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในแต่ละข้อให้ฟังกันเลยนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับมี สี่ เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ปรากฏตัวเข้ามานะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งถึงสามนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องเล่นใหม่หมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเล่นใหม่หมดหมายความว่าอย่างไรนะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับ โดยของวันที่ผ่านมานะครับ ทางทีมงานนะครับ หน้าเพจของเขานะครับ ได้ทำการโพสต์ว่าทีมงานได้รับปัญหาอาการ lag หลุดโดยเฉพาะในช่วงเวลากิจกรรมกิลนะครับ World Boss นะครับ และพื้นที่มีคนจำนวนมากนะครับ ทีมงานไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ประการใดนะครับกำลังเร่งตรวจสอบนะครับ รวมถึงประสานผู้พัฒนาในการแก้ไขนะครับ พอมาอีกหนึ่งวันนะครับ ประกาศจากทีมงานอีกแล้วเพื่อนๆนะครับ ขณะนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่สี่เปิดบริการแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเขาประกาศเพิ่มมานะเห็นไหมนะครับ ทางนี้เรายังพบปัญหาเทคนิคสำหรับเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง สอง สามนะครับกำลังแก้ไขนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วโพสต์ต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้โพสต์แบบโพสต์ยับเลยนะฮะ ก็ดราม่ามากๆนะครับสำหรับในกลุ่มเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเขาจะดราม่าอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ เขาโพสต์ว่าเนี่ยทีมงานขอประกาศแจ้งเลื่อนการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอาแล้วไงนะหนึ่งถึงสามออกไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ พอคำว่าไม่มีกำหนดเนี่ยนะครับ บางคนบางกลุ่มนะครับ ตีความได้แล้วนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เนื่องจากพบปัญหานะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะเรียบร้อยนะครับ เมื่อพบปัญหาในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ เล่นเกมใหม่แน่นอนนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งสร้างผลกระทบต่อข้อมูลอ่าขอแจ้งมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะต้อง เล่นใหม่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งถึงสาม และทีมงานและผู้พัฒนานะครับ จะทำการชดเชยของให้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่าใช่ไหมครับอ่ะแล้วมาดูส่วนต่อไปนะครับ ประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ที่ สี่ อีกแล้วนะครับ ในวันที่ แปด นะ แล้วก็นี่เลยนะครับ ล่าสุดนะครับ เก้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ทีมงาน PlayPark ได้ออกหนังสือยืนยันมานะครับ ประกาศจาก Terra Classic Mobile นะครับ เรื่องปัญหาเซิร์ฟเวอร์ได้ออกหนังสือมาแบบเป็นทางการหรือเปล่านะครับ ก็ทางการนั่นแหละนะครับ ก็เป็นแค่ เอ สี่ พิมพ์เอานะครับ ก็เนื่องจากนะครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ วันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาทีมงานได้พบปัญหาฮาร์ดแวร์นะครับ blah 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 ไปนะครับ แล้วเขาก็บอกวิธีการนะครับ หรือรายละเอียดชดเชยนะครับ เกี่ยวกับ Terra Classic Mobile นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขแรกนะครับ เพื่อนๆต้องเล่นเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งถึงสาม เท่านั้นนะครับ จะได้รับไอเทมชดเชยเมื่อสร้างตัวละครเซิร์ฟเวอร์ สาม เซิร์ฟเวอร์แรกเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ไอ ดี จะได้รับ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี จะได้รับไอเทมชดเชยเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับข้อห้ามนะครับห้ามรับไอเทม diamond หรือจากกิจกรรม ซี บี ที เติมเงินสะสมคืน diamond ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ สี่ นะครับ เป็นอันขาดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ การชดเชยดังนี้นะครับ มี Blue Diamond นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Red Diamond สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วทุกอย่างจะเป็นการคูณ สอง เท่าให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคูณหรือไม่คูณนะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ถ้าเป็นสายฟรีนะครับ คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณได้ในส่วนของตัวละครที่เป็นสีแดงไปแล้วนะครับอ่ะนะครับ ในส่วนตรงนี้เลยนะที่เป็นปัญหานะครับ เราจะต้องเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งถึงสาม เท่านั้นนะครับ และปัญหามันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ คือเราจะต้องเข้าไปเล่นใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็อย่างว่านะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเล่นใหม่เท่านั้น นี่คือปัญหาระดับโลกแตกและดราม่านะครับว่ามันคือการที่ผู้พัฒนานะครับทำปัญหาเกิดขึ้นเอง แต่คนซวยคือผู้เล่นนะครับ ก็คือแบบสายฟรีนะครับที่เปิดได้ในส่วนของตัวละครสีแดงนะครับ เขาไม่สามารถที่จะได้คืนมาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเสี่ยงดวงเอานะครับว่าคุณจะเล่นต่อหรือคุณจะพักนะครับ แต่ในส่วนของข้อดีก็มีนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ Emulator รอบนี้นะครับ ไม่กระตุกนะครับ และลื่นกว่ารอบที่แล้วมากๆนะครับสำหรับเกม Tera นะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่านะครับ ลื่นกว่าแล้วก็เพื่อนๆที่แบบอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์กับเพื่อนเนี่ยก็สามารถย้ายได้เลยนะฮะแต่ได้แค่ หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอารมณ์ของเพื่อนๆกันเลยนะครับ ว่าเขาโพสต์อะไรกันในกลุ่มบ้างอ่ะไปดูกันเลยนะครับ อ่ะในส่วนนี้นะครับเห็นไหมครับเขาเขียนว่าเป็นการชดเชยได้เฮียมากนะครับสัตว์แดงเหมือนจะสุ่มง่ายงั้นน่ะ นะครับแล้วก็มีคนมาพิมพ์ต่อนะครับ แทนที่เขาจะมีหลักฐานนะครับน่าจะเอาคืนเขานะครับควรแจกสัตว์แดงทุก ไอ ดี นะครับเขาบอกมานะครับเพพาร์คนะครับก็แท็กไปด้วยเพราะคุณผิดอย่างน้อยให้มุมผู้เล่นมั่งครับ อย่าเอาแต่โทษขอโทษนะครับแล้วก็มีผู้เล่นบอกว่าคืออะไรครับเวลห้ามาได้ยังไงต้องแก้เกมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยนะครับ ก็มาหลายแบบนะครับแล้วคนนี้ก็บอกว่าเป็นการชดเชยแบบโอ้โหมากครับโอ้โหไอเฮียนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับมันก็งงกับเขานะเติมเพชรครั้งแรกมันก็ได้สองเท่าอยู่แล้วที่ทีนี้บอกชดเชย ให้สองเท่าสรุปมันชดเชยยังไงบ้างนะครับวันนี้จะเติมแล้วเนี่ยมาสร้างตัวละครใหม่เซิร์ฟเวอร์เมื่อวานมาตอนนี้เข้าเล่นไม่ได้จะบำรุงทุกวันไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ในในส่วนของตรงนี้นะครับหากิลเซิร์ฟเวอร์ชาราสองนะครับคนนี้ก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบ slow life นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีคนบอกว่าทำไมเติมแพ็คใหม่ไม่ได้ชุดเหรอครับนะฮะก็มีหลายหลากอารมณ์นะครับแล้วก็นี่เลยฮาสุดนะครับ refund ไม่ผ่านแต่กลับไปเจ็บอีกแล้ว refund ไม่ผ่านแต่ก็ไม่กลับไปเจ็บอีกแล้วนะครับบุยบุยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอารมณ์ในกลุ่มนะก็มีหลายหลากสไตล์มากมายนะครับสำหรับเทราโกสำหรับ เท สำหรับ Terra Classic Sea ของเซิร์ฟเวอร์ PlayPark ที่เปิดมานะครับก็มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นอุทาหรณ์และเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับว่าก่อนจะเล่นอะไรควรคิดดีๆก่อนนะครับสำหรับผมก็ยังเล่นอยู่นะเพราะว่าผมชอบเกมนี้มากๆนะครับก็ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันที่เซิร์ฟเวอร์ ที่สามแล้วกันนะครับเซิร์ฟเวอร์เดิมเลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายดราม่าจัดๆเลยนะครับขอให้แจกของให้ผู้เล่นเยอะๆกว่านี้นะครับลุย